เออชัดเจนละ
เด่น
อันนี้ชัดละอันนี้คุณป่วยเป็นสาววายระยะสุดท้าย
ฮอปอยู่ฮอปอยู่
มีหลายระยะนะสาววาย
เอออ๋อ
เช็คเช็คอาการเช็คเป็นหมอเลยนะ
อืม
ฮอปเหรอ ฮอป
อันนี้ พี่มี plan จะทำ live session พี่คงไม่ชอบอะไรวะผมหรอก X พี่ชอบหนูที่สุดเลยไหมคะ
อืม
อยากฟังเพลงเต็ม
อ๋อคุณนี่เอง นะ
เอาหมอนนะพี่วอหน่อย
อ่ะรับเรื่องแล้วผมว่าผมว่าเขารับเรื่องแล้ว
ก็ใส่มาก
คุณคุณเขารับเรื่องแล้ว
ก็หมายถึงว่าถ้าจะทำก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาทำเหรอ
ใช่
รอ
เดี๋ยวออกให้
อ๋อ โอ้โห
น่าสนใจแล้ว
ตัวเจ๊ ส่งซอสที่จริงใจนะฮะ
มันเด็กฝั่งทนจริงว่ะ
ไอคนละหนึ่งคำถามเราถ่ายรูปกันไหม
อ่ะได้ได้ได้
ได้
ชุบ
<laughs> เอ็นดู แบบ ไม่ไหวแล้วนะฮะ
เห็นหยิ่นชอบบ่นว่าเหงากินข้าวคนเดียวทำไมไม่ชวนพี่วอกินข้าวด้วย หรือกลัวหมูยอแซวอุ๊ย
ไม่บ้านคนละฟากไปหน่อย เลยคนละฟากเลย
อืม
น่าจะประมาณสองชั่วโมงอ่ะเหมือนกรุงเทพพัทยา ระยะทางอะรวมรถติดรวมอะไร
อ่า
ครับ
ครับ
อะไรนะ
หืม
วันนี้เลย
อะไรนะ
พี่วออยากนอนแล้วดิ
อยากครับ
ไม่คือจะกินกับใครมันก็มีความสุขกว่าทั้งนั้นแหละใช่ไหมกินคนเดียวมันก็เงาเงาไม่ผมกินกับคุณก็มีความสุข
วันนี้เลย
วันนี้เลย
ได้ครับ
มามามาคำถามสุดท้ายดีกว่า ปึ้งนะฮะ
ดูเสียงออก
แหมเมื่อกี้ผมดีใจแล้วแล้วเจอคำถามนี้เข้าไปเป็นประโยคที่รู้สึกว่า
ครับ
เขาจริงใจกับเรา ช่วง
ตกใจ ตื่นเลยอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศไม่ดีฝุ่นเยอะ ดูดีดูดี
ครับ อืม
ยินดูแลสุขภาพด้วยนะดูดี
อ่า
ไม่อยากให้เป็นอะไรเลยโอ้ยเขาเป็นห่วงเรานะฮะ
อยากเป็นของเรา
นอกจากเป็นของพี่วอ จบ เขียนตั้งเยอะ เขียนตั้งเยอะเลย เป็นห่วงเป็นห่วง
เออน่วง
คำพูดมากมาย
ทีม
ความหมายเท่าเดิม
ทีมเมีย เสิร์ฟ moment ให้ดูหน่อย
เสิร์ฟกันเองให้เขาดู
ทีมเมียจะขอเสิร์ฟ moment ให้ดูหน่อย
ใจกว้างเหมือนกันเป็นคนที่ใจกว้างดีเหมือนกัน มามามาถ่ายรูป
เออรู้แบบ
กันดีกว่าฮะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ติดมือถือมาเนี่ย
ยืมได้นะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลาง
อันนั้นก็ตลกอยู่นะ ไม่เราก็ตลก เขาหันไปตกใจเมื่อกี้
ได้นะแต่อย่าอย่าทำพังแล้วกันครับ ยังไงเรา อ่ะถ่ายให้หน่อยครับ